ยังไม่ทันได้เตรียมตัว แน่ก็ว่าฉันไม่กลัว ข้ากันแล้วก็เอาให้ตาย ฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลายหัวใจของฉัน แค่ลองได้ทบทวน แต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิม
สวัสดีค่ะ อะเดลนะคะ ก็วันนี้สิ่งที่ได้เรียนนะคะจากครูดาวก็หนึ่งเรื่องการ project ลมเลย แล้วก็ project เสียงของตัวเองทำให้การร้องเพลงของตัวเองนั้น มีอาเสียงที่ตรงโน้ตมากขึ้น ในบางเพลงที่ว่ามันยากพอเราได้ลองมาซ้อมจริงๆ ได้ลองมาร้องจริงๆมานั่งแกะทีละตัวจริงๆ มันก็เอ้ย มันไม่เกินความสามารถเรานี่หว่าหนูเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะในการร้องเพลงจนวันนี้ได้มาเรียน ได้มาฝึก ได้มาปรับอะไรหลาย ๆ อย่าง จนทำให้การร้องเพลงของหนูอ่ะ มันดีขึ้นแล้วมันชัดเจนขึ้น และยิ่งเราเฟ้นหาเสียงของตัวเอง มี character ที่ชัดเจน มันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยนี่แหละ มันคือตัวตนของเราจริง ๆ วันนี้ก็เลยรู้จักเสียงของตัวเองค่ะว่าเสียงของหนูนั้นเป็นแบบไหน แล้วก็เทคนิคการร้องเพลงต่างๆ มันก็เลยทำให้ตัวเองนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะใครนะคะที่สนใจเรียนก็สามารถมาเรียนได้เลย เพราะว่าบอกเลยว่าครูดาวงั้นเทคนิคแน่นมากจริงๆ ในการค้นหา project เสียงแต่ละคน บอกเลยว่ามาเรียนแล้วคุ้มแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับครูดาวเพจนี้แน่นอนกันว่าคอร์สหน้าเจอหนูอีกแน่นอน บ๊ายบายค่ะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้หิวยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องฝืน แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแค่ชิดใกล้หาใจเท่าไรไม่ได้สักที